คุณดวงดาวเชิญครับ
ค่ะนอกจาก 280 เกาะแล้วนะคะชายฝั่งทะเล 6 จังหวัดอันดามันที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าก็ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่อนุรักษ์ทะเลอันดามันที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตรียมเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ สำหรับจุดเด่นของแหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันนั้นนอกจากสอดคล้องกับเกณฑ์คุณค่าตามข้อกำหนดของยูเนสโกแล้วนะคะที่นี่ยังมีคุณค่าและเอกลักษณ์เฉพาะพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสะพานเชื่อมสิ่งมีชีวิตจากเขตอินโดจีนและซุนดาหรือว่าการบรรจบกันของสองมหาสมุทรเขตร้อนอย่างลงตัวค่ะแล้วก็ยังมีถึง 6 ระบบนิเวศในพื้นที่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหาดอ่าวป่าชายเลนหรือหมู่เกาะบนพื้นที่รวมกันกว่า 5,000 ตารางกิโลเมตรค่ะโดยอยู่ในความดูแลของหน่วยงานด้านทรัพยากรของประเทศ
การเตรียมการ ในเรื่องเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีการดูแลพื้นที่มีการเข้าไปเตรียมการ ทำงาน วิจัยนะครับแล้วก็จัดการแบบมีส่วนร่วม เพื่อที่จะเตรียมจัดทำแผน ในระดับปฏิบัติการเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ
แม้เราจะคุ้นเคยกันดีนะคะกับการบริหารจัดการมรดกโลกทางธรรมชาติมาแล้วถึง2แห่งก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งและผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่แต่ว่าสำหรับแหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันที่ไม่สามารถกำหนดเขตพื้นที่หรือควบคุมกิจกรรมบนเกาะและในทะเลได้ก็ทำให้หลายฝ่ายที่ติดตามเรื่องนี้แสดงความกังวลค่ะโดยเฉพาะเมื่อเรายังไม่สามารถควบคุมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันได้ หาดทรายสีขาวตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าครามและหลากหลายสิ่งมีชีวิตตามแนวปะการังคือเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอย่างอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน แม้การท่องเที่ยวจะเป็นกิจกรรมหลักที่สามารถสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นภัยคุกคามที่ทำให้สภาพของหมู่เกาะแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไป
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น แล้วก็บริษัททัวร์เมื่อก่อนที่มามีไม่กี่บริษัทเองให้เลือก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เหมือนกับว่าแตกมาอีกเต็มไปหมดเลย มีทางเลือกให้เลือกเยอะ แต่ว่าก็กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวก็มาเพิ่มขึ้น นะครับ ผลกระทบก็มีเพิ่มขึ้น ส่วนในตัวของอุทยานเองก็จะมีพวกสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับผม
การส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยขาดระบบควบคุมรวมถึงการทำประมงและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติล้วนส่งผลต่อทรัพยากรที่นี่ อ่าวไฟแวบและ East of Eden เป็น2จุดดำน้ำหลักที่ยังคงถูกปิดเพื่อให้ปะการังฟื้นตัวจากภาวะฟอกขาวเมื่อ2 ปีก่อน แม้วันนี้อุณหภูมิน้ำทะเลจะเข้าสู่ภาวะปกติแต่เพราะกิจกรรมท่องเที่ยวโดยรอบยังไม่หยุดนิ่งการฟื้นตัวของปะการังแถบนี้จึงไม่คืบหน้ามากนัก อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง โครงการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างมีส่วนร่วม หลังพบว่าส่วนหนึ่งของปัญหาเกิดจากกิจกรรมการท่องเที่ยว มาตรการนี้ดำเนินการมาต่อเนื่อง 2 ปีแล้ว พร้อมๆกับการปรากฏขึ้นของปัญหาอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดด้านจำนวนเจ้าหน้าที่ งบประมาณของหน่วยงานราชการ รวมถึงการไม่ได้รับความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการทำให้มาตรการนี้ยังไม่เกิดผลมากนัก ขณะที่ปัจจัยทั้งหมดกลายเป็นโจทย์สำคัญที่ทุกฝ่ายในพื้นที่กำลังช่วยคิดและหาแนวทางฟื้นฟู เพื่อให้สิมิลันยังคงเป็นเกาะในฝันของนักเดินทาง ไม่ใช่แค่สิมิลันเท่านั้นนะคะ ความสวยงามของโลกใต้ทะเล เกาะแก่งหาดทรายและป่าชายเลนในหลายพื้นที่ท่องเที่ยวฝั่งอันดามัน ได้ถูกคุกคามจากการท่องเที่ยวที่เกินศักยภาพของพื้นที่มาโดยตลอดค่ะ การจะนำเสนอแหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันเป็นมรดกโลก จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายไม่น้อยนะคะสำหรับประเทศไทย Great Barrier Reef แนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติของออสเตรเลีย ที่ครอบคลุมพื้นที่ในทะเลและเกาะคล้ายกับแหล่งอนุรักษ์อันดามันของไทย ก็เป็นพื้นที่ตัวอย่างการจัดการมรดกโลกนะคะ ที่นักวิชาการทางทะเลนำมาศึกษา เพื่อวางแผนบริหารจัดการแหล่งอนุรักษ์ทางทะเลอันดามันในอนาคตค่ะ
พื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติของเขาเนี่ย มันก็ไม่ทั้งผืนเขาเป็นหย่อมๆกระจายเหมือนกับอุทยานแห่งชาติทางอันดามัน 18 แห่งเนี่ยนะครับ แต่เขาจะมีโครงสร้างใหญ่มาโครงสร้างหนึ่งที่ดูแลทั้งทะเลอันดามันเลย ในการควบคุมกิจกรรมทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะมีการพัฒนาท่าเรือต่างๆท่าเรือน้ำลึกเขาก็มีท่าเรือขนส่งสินค้าเขาก็มีนะครับเขาก็อยู่ในมรดกโลกได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีรูปแบบการจัดการเหมือนกันนะครับกติกาที่ต้องตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ว่า กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เราเสนอเป็นมรดกโลกเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อคุณค่าของพื้นที่ที่เราบอกเข้าไปว่าเป็นมรดกโลกนะครับ Great Barrier Marine Park เนี่ยของออสเตรเลียเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่สำคัญที่เราสามารถจะศึกษาแนวทางเขามาได้
เมื่อปลายปีที่ผ่านมารัฐบาลออสเตรเลียยังมีแผนประกาศให้ทะเลโดยรอบ Great Barrier Reef เป็นเขตอนุรักษ์ทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ โดยไม่อนุญาตให้มีการสำรวจน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งออกข้อบังคับเพิ่มเติมในการทำประมง ที่ไม่กระทบต่อภาพรวมของการทำประมงและกิจกรรมสันทนาการของประชาชนค่ะ ย้อนกลับมาที่บ้านเรานะคะ มาตรการดูแลแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายยิ่งกว่าการเสนอขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกอีกค่ะ วาระประเทศไทยวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามอีกหนึ่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยนะคะ ที่แม้จะคงสภาพของการเป็นมรดกโลกเอาไว้ได้ แต่ก็ยังมีคำถามตามมาถึงรูปธรรมในการสร้างความตระหนักในคุณค่าให้กับผู้มาเยือนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณดวงดาวค่ะ
ส่วนการประท้วงในประเทศจีนนะครับเพื่อแสดงความไม่พอใจ